เดี๋ยวมาดูนกกันนะครับ ซึ่ง อยู่ไกลมาก น่าจะเป็นนกตะขาบทุ่งนะครับ ซึ่งสวยงามทีเดียว แล้วก็อยู่ไกลมากครับ ที่บอกอยู่ไกลเนี่ย ที่ถ่ายได้เพราะว่าผมซูมมานะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้รู้กันนะครับ ว่าไกลไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ดูครับคุณผู้ชมครับ พลังซูมของ Panasonic ตัวนี้ อยู่ไกลมากๆครับคุณผู้ชมครับ แต่สามารถซูมมาดูนกเห็นแล้วก็ซูมมาดูนกได้นะครับ ดูครับ นี่แหละครับ เป็นพลังซูมนะครับของเจ้ากล้องวีดีโอ Panasonic สวยงามครับ ไกลจริงๆครับซูม ซูมได้ไกลมากๆครับ ไปแล้วครับ บินไปแล้ว นี่มาทางนี้แล้ว มาใกล้ใกล้กว่าเดิมมาทางนี้ บินมานี่แล้ว เมื่อสักครู่นี้เห็นบินมาตรงนี้ นี่ครับ บินมาตรงนี้ มาใกล้กว่าเดิม แต่คุณผู้ชมดูนะครับ เห็นเขียวๆเล็กๆตรงนั้นน่ะ ดูครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันใหม่ นี่ครับ มาอยู่ตรงนี้แล้ว อือหือ